เอามาถุงเท่าไหร่อ่ะ
8,000
8,000 เราขายเสร็จแล้วไปจ่ายให้เขา
ขายเสร็จแล้วครับ กลัวอยู่
กลัวอะไร ทำมากี่ครั้งแล้ว รับมากี่ครั้งแล้ว
ห้าครั้งแล้วครับ
ห้าครั้ง กระเป๋าเลย
อันนี้ไม่นับ มันเซล
ดีนะ ไว้ซื้อข้าว อันนี้อะไร มาดูดิ
ก่อนสัญญารุ่นนะถามนี่ เด่นมันถูกจับแล้วนะ เด่นเอาของมาเองปล่อยมา เอาเรามันบอกเราเลย
ไม่ครับ
บัตรประชาชนนะลูก บัตรประชาชนอยู่ไหนครับ
มาอยู่กับชุดตาหอม
เราขายไปเม็ดเท่าไหร่
80 มั่ง 100 มั่งครับ
อ๋อ แล้วส่วนใหญ่ลูกค้าของเราเนี่ยเป็นคนในพื้นที่หรือว่าเป็นยังไง เอาความจริงลูก
เอาความจริงนะ บอกความจริงมาเลย
ครับ
ฮะ
พื้นที่ครับ
พื้นที่มาเอาทีกี่เม็ดนะ แล้วจะมาเอาส่วนใหญ่มาเอาทีเม็ด 2 เม็ด หรือว่า 10 เม็ด 20 เม็ด
ก็
ถามชื่อว่าใครเอา
4-5 เม็ด อันนี้ครับ สองในถุงครับ
ในถุง
สอง สอง สาม
ไป
73 นะ
รับมายังไง รับมายังไง
ไปซ้ายอ่ะ
บางทีก็ไม่ถึง 10 เม็ด
ไปเหรอ
ประมาณกี่เม็ดอะ ประมาณกี่เม็ด
ไปซ้ายเหมือนกัน
ไม่รู้ ก็ไม่รู้
3 เม็ด 4 เม็ดก็มีครับ
แล้วเห็นรับมาเม็ดเท่าไหร่ รู้ไหม รับมาเม็ดเท่าไหร่
ถุง 8,000
ถุง 8,000 ถุงหนึ่งกี่เม็ด 200
200
200 เม็ด 8,000 เรามาขายปลีกเหรอ ขายเป็นเม็ดใช่ไหม เม็ดเท่าไหร่อะ
ครับ
ตอนนี้เม็ดเท่าไหร่
เอารายชื่อไปเลย
100 มั่ง 80 มั่ง
มานี่เลย
ขายในพื้นที่ใช่ไหม ขายในพื้นที่ ทำมานานยัง ทำมานานยัง
ยังครับ
ทำมานานเท่าไหร่
เดี๋ยวต้องมาบันทึกการจับกุม
ประมาณเดือนได้ครับ
เดือนได้เหรอ แล้วตอนนี้เราทำอะไรอยู่ด้วย เราทำอะไรอยู่ด้วย ทำสวน ทำสวนเหรอ ตัดยางเหรอ
ตัดยาง
ทำไมอะ ตัดยางเรารายได้เราไม่พอใช่ไหม หรือว่ายังไง
ครับ ก็เอาใช้เองด้วยก็เลย
ยังมีครอบครัวยังเนี่ย น้องมีครอบครัวยัง ยังไม่มีเนาะ อยู่คนเดียว
ครับ
แล้วเดิมเป็นคนที่ไหนอะน้อง
อยู่ยโสธรครับ
ยโสธรเหรอ มาอยู่ชุมพรนานยัง
อยู่หลายปีแล้วครับ
หลายปีแล้วเหรอ
เอาไปได้แล้ว ค่อยมาคืน แต่วันนั้น รอไปแล้ว มาเลย อยู่นั่นแหละ เอา
เอาอยู่นั่นเลย
อาเจน ได้ เอา จับมานี่